สำหรับคนที่ขับ EV ในประเทศไทยนะครับ ก็จะรู้ว่าตอนเนี้ยเราต้องใช้ third party application เพื่อหาสถานีที่ชาร์จรถของเรา third party application ก็ยังไม่เสถียรยังไม่ smooth นะเนอะมันยังใช้ยากอยู่
อื ม ใช่
เพราะว่ายังไม่มีองค์กร ธุรกิจใหญ่ ๆ มาทำแต่ว่าคราวเนี้ย Google Maps เขาจะมาทำให้เราละเป็น EV route นะครับ หรือ hybrid route ก็ได้
ในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่วงการรถยนต์เท่านั้นที่มีพัฒนาการ แต่ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน Third Party อย่างที่จัสตินบอกนั้น อย่างเช่น Google Map ทางฝั่งยุโรปและอเมริกา ที่กำลังจะมีตัวเลือกการใช้งานแผนที่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ดีเซล และอื่น ๆ เดิมที Google Maps นะครับทำงานด้วยการแนะนำเส้นทางที่เร็วที่สุดไปยังจุดหมาย แต่การเดินทางที่เร็วที่สุด
อือฮึ
บางครั้งทำให้ยานพาหนะนั้นก่อมลพิษมากกว่าปกติ และเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ทาง Google จึงต้องการที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากยานพาหนะ ช่วยผู้ใช้ประหยัดพลังงาน และตัดสินใจเพิ่มตัวเลือกเชื้อเพลิงของยานพาหนะ ที่ใช้แผนที่นำทางเพื่อประมวลผลและเลือกเส้นทางการเดินทางที่แตกต่างออกไป นอกจาก Google Maps จะมีเส้นทางสำหรับมอเตอร์ไซค์จักรยานแล้ว ตัวเลือกที่กำลังจะเพิ่มต่อไปนั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฮบริด รถยนต์ดีเซล เนื่องจากว่าทาง Google เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดนั้นทำงานได้ดีเมื่อจอดรถเพื่อให้มอเตอร์ปั่นพลังงานไฟฟ้า และรถยนต์ดีเซลเองนั้นทำงานได้ดีเมื่อขับรถบนถนนต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งอัลกอริทึมของ Google Maps จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับยานพาหนะแต่ละชนิด
อืมดีแล้ว
มาดู
คือ
ประโยชน์ต่างกันนะรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ดีเซล
อ่ะ
รถยนต์ดีเซลเรารู้อยู่แล้วว่าทำระยะได้ดี
อืม
แต่รถยนต์ไฟฟ้าคือยังไง
ถ้าจะทำระยะคือเขาต้อง
คือ
plan route ก็คือต้องสร้างแผนก่อนว่าเราจะไปเส้นทางไหนแล้วก็ใช้สมมติว่าเป็น
อืม
Tesla ใช่ไหมเขาจะมีซอฟต์แวร์ของเขาอยู่แล้วว่าถ้าเราอยากไปเชียงใหม่
อืม
เส้นทางอ่ะจะจอดที่สถานที่ที่ชาร์จ EV ที่ไหน หรือ Tesla Supercharger มีหรือเปล่า
อืม
คือเขาจะคำนวณมาให้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนั้นคือแค่ Tesla ไง ถ้าเราสมมติว่าเราขับรถเป็น แบรนด์อื่นอ่ะเป็น EV เราก็ต้องใช้เป็น
อืม
third party application แต่คราวเนี้ยถ้า Google มาก็คือว่าก็จะทำให้เรื่อง sustainable ก็ดี ก็คือเขา plan มาให้อยู่แล้ว รู้ว่าที่ชาร์จต้องไปไหน แล้วก็สะดวกสำหรับผู้ใช้ด้วยเป็น user friendly application ครับ
ทั้งหมดนี้จะสามารถดูได้ใน Google Maps ฟีเจอร์ใหม่ดังกล่าว นอกจากจะรู้เส้นทางที่เร็วที่สุดตามหลักของ Google Maps แล้ว ยังมีตัวเลือกการแสดงเส้นทางประหยัดพลังงานที่สุดเทียบเคียงกันด้วย เพื่อให้ผู้ใช้ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางไหนดี หากเวลาการเดินทางของคุณนั้นยังเหลือเฟือ จะลองเดินทางแบบประหยัดพลังงานสักหน่อยก็ไม่เสียหาย ฟีเจอร์ดังกล่าวนั้นจะเริ่มใช้ในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาและอีก 40 ประเทศทั่วโลกนะครับผม
ประเทศไทยเถอะ